สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ต้องช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถ สแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมบ้านกันนะครับ อองค์แรกนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ เจ็ดชั้นนะครับ เป็นล้อพิมพ์วัดเกตนะฮะ อันนี้จะเป็นพระ วัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะฮะ อันนี้จะมีรอยปีตรงนี้หน่อยนะฮะ อย่างนี้นะ จะให้ ดูเนื้อหานะครับ มีมีกระเทาะตรงกบนิดหนึ่งนะฮะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มีก็มีรอยเขาเรียกอะไรรอยลานหรือรอยแยะนะ แต่ว่ามันแยะมาจากตอนถอดพิมพ์นะฮะอันนี้มันเนื้อมันแห้งแล้วนะ พอดีเสียงแมวนะอยู่บนหลังคา นี่นะ ไม่มีหักซ่อมนะครับตรงนี้นะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับปีศูนย์หกนะครับองค์นี้นะ องค์นี้เปิดไว้ที่ สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะ เดี๋ยว ปรับแสงหน่อยนะ อองค์ต่อมานี่จะเป็น พระวัดเกตชัยโยนะครับรุ่นเสาห้านะครับปีหนึ่งห้านะ นี่นะเอกลักษณ์ก็จะมีรอยขีดตรงนี้นะ อันนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นตอนแรกผมคิดว่าเป็นรอยต่อกระเบื้องนะไม่ใช่นะ อันนี้น่าจะเป็นเป็นด้ายนะฮะ ที่เอาไปรองนะ เอาด้ายรองบนพื้นนะฮะแล้วก็เอา แล้วก็พระวัดไปวางนะตากแห้งนะ ผึ่งลมนะ แล้วก็มีด้ายไว้แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้นะ อันนี้ยัง ไม่ค่อยเต็มพิมพ์เท่าไหร่นะครับ นี่นะเอกลักษณ์ตรงนี้นะครับ จะมีรอยเนี่ยฮะเป็นเส้นบางๆเนี่ยเส้นขีดเนี่ย นี่นะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะมีเส้นหรือสองเส้นนะ แต่ส่วนใหญ่จะมีนะครับแต่บางบาง บางองค์ก็ไม่เห็นนะ แล้วก็ สังเกตทั้งหลังนะฮะตรงนี้จะด้านบนตรงนี้จะคมนะ พอกดแบบนี้กดกดเสร็จแล้วก็ปาดมานี่นะ ตรงนี้จะมนๆนะ เนี่ยด้านบนจะคมๆนะ ตรงนี้ตรงตรงนี้จะมนๆนะนี่นะ แล้วก็จะมีเอกลักษณ์ตรงจุดตรงนี้นะครับนี่อันนี้ติดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ตรงนี้นะ นี่นะเล็กน้อยๆนะ ตรงนี้นะ นี่ระหว่างระหว่างตรงนี้นะครับ จะมีจุดตรงนี้นะ อันนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับกล้องไม่ค่อยจะจะซูมตามนะครับนี่นะ แล้วก็ไม่ค่อยอันนี้องค์นี้ไม่ค่อยติดพิมพ์เท่าไหร่นะ อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับ แต่สวยๆนี่เล่นหาเป็นพันนะ นี่นะจะมีจุดตรงนี้นะนิดน้อยเนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้โผล่เนี่ย ตรงนี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ อ่าองค์ต่อมาเนี่ยฮะ ที่เพื่อนสมาชิกส่งมาว่าเป็นข้อมูล ของหลวงพ่อประสิทธิ์นะครับวัดไซน้อยนะครับ นี่นะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือมันบางทีก็ข้อมูลแล้วก็มีความสับสนนะครับ บางที่ผมส่งไปสอบถามเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหลวง ปู่หินวัดระฆังนะครับ เอาเป็นว่า เป็นปลาแท้แล้วกันนะครับ อันนี้ผมตีเป็นเป็นของหลวงพ่อประสิทธิ์ก่อนนะครับ นี่นะเป็นยันนะ ข้างนะเป็นยันนะคู่ข้างนะ องค์นี้ก็มีรอยลานทั้งหลังนี้นะ นี่นะ อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่ อ่าองค์ต่อมาเนี่ยนะครับ อ่าจะเป็นพระโมคคัลลานะนะครับเป็นพระเนื้อผงนะด้านหลังเป็นใบโพนะ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อกอนะครับ อ่ามันรู้ผมเรียกชื่อท่านถูกนะ หลวงพ่อกอนะครับ อ่าวัดโพลังกานะครับสิงห์บุรีนะ นี่นะเป็นพระผงอ่าเขาเรียกว่าพระผง พระโมคคัลลานะสารีบุตรนะครับ นี่นะ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่ากล้องไม่ค่อยจะดีนะ สามารถ ชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับทางทางไลน์ได้นะครับ อองค์นี้เปิดไว้ที่สามร้อยบาทนะครับ นี่นะ หลวงพ่อกอนะครับวัดโพลังกานะครับ นี่ องค์ต่อมานะครับจะเป็นหลวงพ่อเงินนะ อันนี้ออกกันหลายวัดนะเนี่ยนะกล้องไม่ค่อยจะซูมนะ ออกกันหลายวัดนะครับ นี่นะนี่ผมว่า สวยดีนะ นี่นะ องค์นี้เปิดที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะ หลวงพ่อเงินอันนี้ไม่ทราบวัดนะครับ ให้ดูที่ความเก่านะ ไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปนะครับช่วงนี้นะครับพอฝนก็ตกแล้วไม่ค่อยได้ของเลย นี่นะ หลวงพ่อเงินตรงนี้นะครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับอันนี้เปิดไปที่สองร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานี้จะเป็นนางพญานะอันนี้จะเป็นของวัด ปราสาทบุญญาวาสนะครับ นี่ เป็นพระเนื้อขาวนะครับแต่ตอนแสงเนี่ยเห็นเม็ดมวลสารเก่าเลยนะครับ นี่นะ องค์นี้ยัง ไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่นะครับ องค์นี้เปิดไม่เอาแค่ร้อยแปดสิบบาทแล้วกันนะครับที่พระเนื้อเนื้อขาวเนี่ยจะสะท้อนแสงเนี่ย ร้อยแปดสิบบาทนะครับ องค์นี้นะนี่มีหักซ่อมนะครับ องค์ต่อมานี่ก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งของวัดปราสาทเหมือนกันนะครับ นี่นะ นี่เป็นนางพญาวัดปราสาทนะครับ นี่นะจะเห็นเม็ดมวลสารเก่านะครับขาวๆนี่นะ เดี๋ยวผมปรับไฟหน่อยนะ นี่นะ นี่กล้องไม่ค่อยซูมนะ นี่นะ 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 ขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ นี่ครับ อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่ร้อยร้อยแปดสิบบาทนะครับตรงนี้นะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับจะเห็นมวลสารมวลมวลสารเก่าตรงนี้นะครับ นี่พอเราจับกล้องแล้วภาพจะเบลอเลยนะ นี่นะร้อยแปดสิบบาทนะครับตรงนี้นะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับอาจจะมองเห็นเป็น วิดีโออาจจะไม่ชัดนะครับ องค์ต่อมานี้ก็จะเป็น สมเด็จคะแนนวัดปราสาทเหมือนกันนะครับตรงนี้นะอันนี้เลี่ยมนะ นี่นะ ไม่มีหักรอบนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ร้อยแปดสิบบาทนะครับขออนุญาตจะ พลาลักไปใกล้แล้วกล้องไม่ค่อยซูมนะครับ นี่นะครับของวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับคะแนนนะครับ ร้อยแปดสิบบาทนะครับ อองค์สุดท้ายนี่จะเป็น หลวงพ่อทวดนะ หลวงพ่อทาบนะ วัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับ นี่นะ นี่นะ เป็นหลวงพ่อทวดนะครับของหลวงพ่อทาบนะครับ เป็นเนื้อดำนะด้านหลังก็จะเป็นรอยนิ้วกดแบบนี้แล้วก็มีรอยเป็นรอยกระดานนะฮะ อันนี้จะมีรอยลานหน่อยนะ พระน่าใช้มากนะครับ อองค์นี้เปิดไปที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ